สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาววรุณีนันทา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลีลาดาเมืองหลวง
วันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอชีวิตจริง ที่ในปัจจุบันเราพบเจอนะคะ เราจะมาเสนอหนังสั้นเรื่อง
รักนี้ที่ริมคลอง
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมได้เลยค่ะบาย
เฮ้ยเป็นไงบ้างลูกสบายดีไหม
สบายดีแล้วแกล่ะ
สบายดี
เป็นไงบ้างสบายดีไหม
ไปไหนมาบ้างล่ะ
ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างเนี่ย
โอ้ยไปเที่ยวหลายที่เหมือนกันนะแก
เยอะแยะเลย
ไม่ชวน
โอ้โห
เฮ้ยเป็นไงบ้าง
เฮ้ยเอ๋สบายดีเป็นไงบ้าง
เฮ้ยแกเป็นไงบ้างอ่ะ
สบายดี
สบายดีกันไหม
เอาแล้วมาจากไหนกันเนี่ย
พวกเธอเป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีอะแก
สบายดี
ไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง
แล้วอยู่ไหนกันมาเนี่ย
ก็หลายที่อะนะ
โอ้ยไม่ชวน
ประเทศไทยเป็นงี้แหละ ไปไหนไม่เคยจะชวนกันนะ
มึงอะเที่ยวไหน
ไม่เลยอยู่แต่บ้าน
ถุยไม่ชอ
แน่ใจหรือเปล่า
บ
แก
ไปเที่ยวกับสาวมาเนี่ย
โบทอะ
ไปเที่ยวมาหลายที่อ่ะ
อีโบนี่
มีผัวยัง
ไปเที่ยวกับหนุ่มเว้ย
ใช่
ยังเลยหิวไหม
ของกันไหมวะ
หิว
โอ้ใช่เลยอ่ะเออเยอะ
โอ้แล้วแก
เลี้ยงดิ
เลยอ่ะ
ขาว
มึงไปทำนมมาใช่ไหมบอกกูมา
อุ้ยกูใส่ซิลิโคนนุ่น
ดูกี้นี่สวยขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยเนาะนางอ่ะ
เฮ้ยมึงเนี่ยกูจะทำอะไรให้มึงดู
เฮ้ยแก หิวข้าวอ่ะ
แก
หิวมากเลยอ่ะ ว่ามีอะไรหรอ
ไปไหนกันหรอ
เข้าเรียน
โรงเรียน
เข้าพร้อมกันดิสิ
ไม่ล่ะจะคนละทางกว่า
เออ มีอะไรจะถามว่าปิดเทอมมาเที่ยวไหนกันมาบ้างหรอ
เรื่องใครอ่ะ
ก็เยอะแยะ
โยงนิสัยเหมือนเดิมเลยเนาะ
ครับ อ่ะฮะ
โบ๊ทแล้วแกเป็นไงบ้างล่ะ
สบายดีแก
ไม่เหมือนพวกฉันเนาะปิดเทอมนี่
ใช่
ต้องนั่งแก้ศูนย์แก้รออยู่บ้าน
โอ้
แล้วแกจะพูดทำไมเนี่ยเรื่องมันนานแล้วนะแก
มีความ
อ้าวก็เราอยู่กลุ่มเดียวกันป่ะแล้วแกไม่ทิ้งพวกเราติดศูนย์ล่ะ
ใช่แกมีความสุขอยู่คนเดียวแล้วปล่อยให้ผู้ฉันน่ะนั่งทำงานอยู่ได้
ใช่โบ๊ทจะทำแบบนี้เหรอ
เพื่อนมันไม่ได้ทิ้งหรอกแกแต่แกไม่สนใจงานแกเอง
สนใจแล้ว
ก็เพื่อนปะทำไมไม่ช่วยอ่ะ
เพื่อนมันช่วยเหรอป้า
เอาแล้วไม่มาชวนมันนะ
พวกแกไม่สนใจเองป้า
พวกแก
สนใจ
อย่าไปคุยเข้าเรียนกันเถอะป่ะ
ไปเข้าโรงเรียนให้พวกเราอะ
ป้า อารมณ์เสีย
มอง
เดินตุดอีกสักแม่งเลย
หลังห้องน้ำได้ล่ะ
ได้
ไปไหนกันดีอ่ะ
อุ้ยแกเราต้องไปแต่งหน้าเขียนคิ้วทาปากก่อนนะ
โอ้ใช่
ใช่แล้วต้องสวยก่อนปะ
ใช่แล้วเราแต่งเสร็จเราไปแท่นสะพานห้วยแดงกัน
อุ้ยหนุ่มก็เยอะ
อุ้ย
หล่อด้วย
ชอบชอบชอบอย่างนี้ฉันต้องรักหนีออกจากบ้านแล้ว
พอ อุ้ย
ไปบ้านกุ้ยแม้วันเนี้ย
โอ้
ใช่เดี๋ยวก็ได้นะบ้านจะมีเหล้าแดงอยู่ใต้เตียงสองกลม
เออก็ดีอ่ะกุ้ย
ใช่
อุ้ยแก รู้ไหม ไปหาอะไรสนุกสนุกทำกันเถอะป่ะแกเห็นอยากกองนี้ไหม
เห็นสิ
เห็นสิคิดเหมือนกันใช่ปะ
ติดเซ
เอาเลยอย่างเงี้ย
เอามันหนักแกอุ้ยแกถ้าตบกันแกถ่ายคลิปไปด้วยนะ
ใช่
ใช่ฉันจะแชร์ลงเฟซแหละ
โอเคจัดไป
อุ้ยหล่อนะแก
อุ้ย
อุ้ย
หล่อน
อุ้ย
อุ้ยโลดหนังแกทำไงดี
หล่อนจากมือสกปรกมาก
ไหนแกดูมือแกหน่อย
ดูมือกันสิ
ทำไมต้องแกล้งเราด้วยอ่ะ
ใช่ไม่มีแล้วนะ
ไม่ได้แกล้ง
แกล้งอะดูสิมันหล่นจากมือปะล่ะ
หรอ
ใช่เห็นปะแล้วมันหล่นจากมืออ่ะ
เวรเรานะทำไมเธอต้องแกล้งเราด้วย
ก็ไม่ได้
ใช่
แกล้งนะ
แกล้งอะดูสิว่ามันหล่น
เสแสร้งว่ะ
ไม่ได้เสแสร้ง
แหกตาดูว่ามันหล่นไป
แล้วเธอจะเก็บให้พวกเราล่ะ
เห็นไหม ก็เก็บสิถ้าเวรแกก็เก็บสิ
เก็บสิก็เวรเธอก็เก็บไป
แล้วทำไมเธอต้องแกล้งด้วยอ่ะ
ไม่ได้แกล้ง
ใช่ อย่ามาเสแสร้งนะ
ไม่ได้ใส่แซง
แหกตาดูสิว่าแกล้งหรือเปล่า ก็บอกมันหล่นจากมือ
แล้วมึงจะเอาปะล่ะ
ตาลเข้า
เอาเลยมึงอะไรแดงพวกมึงเอาเลยมึงมันไส้มานานแล้ว
เฮ้ยมีเรื่องอะไรกันเนี่ย
โอ๊ยเปล่า
ฮะ
ไม่ได้มี
มีเรื่อง
ไม่ได้มีอะไร
เรื่อง
อะไรกันเนี่ย
อุ้ยลุกสิ
อุ้ยแกลุกสิแกล้ม
นอนลงนอนทำไม
มีเรื่องอะไรกันเนี่ย
มาก
อ่ะ ลุ
เฮ้ยมี
แก
กสิ
เรื่องอะไรกันเนี่ย
ล้มมาก
โอ๊ยเจ็บอ่ะโอ๊ย
ตาลุก
อุ้ยตาเป็นอะไรมาก
เจ็บ
พี่ยุ่งทำไมทำแบบ
ไหมอะ
โอ๊ย
นี้อ่ะ
ทำไมต้องแกล้งเพื่อนด้วยอะ
แล้วมีเรื่องอะไรกันเนี่ย
ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรก็เห็นเพื่อน
ก็มาหาเรื่องก่อนอะ
ใช่
ล้มปะก็เลยไปช่วยอ่ะ
เฮ้ยมีอะไรกันเนี่ย
ก็เมื่อกี้เห็นเหมือนตบกันอยู่อ่ะ
พวกแกทำอะไรกัน
ไม่ได้ตบ
ลุกตาลุก
ดูเพื่อนเธอดิตบฉันอ่ะ
แต่ที่เมื่อกี้เราเห็นอ่ะแกหาเรื่องพวกเราก่อนนะ
เพื่อนเธอหาเรื่องฉันก่อน
ก็มันขยะมันก็ไม่ได้
ก็มันหล่นจากมือ
อันนั้นเองปะ
แต่ฉัน
อะ
มันหล่นเองปะ
เห็นเมื่อกี้แกหยิบมาจากตรงนู้นแล้วมาทิ้งตรงนี้
ก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ก็มันปลิวไงหรอลมมันพัด
ตอแหลว่ะ
ไม่ได้ตอแหลจริงๆเลย
แรงอะแก
พวกแกเสแสร้งผาย
หุย
ไม่ได้เสียเสีย
หุยผมเพื่อนมันเลยอะ
ตามไปล้างตัวเถอะป่ะ
ไปเถอะต้องสนใจ
ไม่ต้องสนใจหรอก
ป่ะ
เอ๊ะเป็นไงบ้างเจ็บไหมเจ็บนิดหน่อยอะแก
เดินมาแล้ว
โอ้แกล่ะ
เจ็บมากเลยอะแก
อุ้ย
เออเดี๋ยวเราไปทำแผลกัน
อุ้ยพวกแกดูสิมันตอแหลแล้วไม่ได้แกล้งอะไรมันเลยนะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
ตอแหลได้ใจ
ถ้าอยากเอาคืนอ่ะพรุ่งนี้สะพานถ้าไม่แดงได้นะ
โอเค
รีบมาเอาคืนแล้วกัน
ใช่
ไปพวกเรากลับบ้านกัน
ป่ะ
กลับบ้านดีๆนะโยกกลับบ้านดีๆโบกลับบ้านดีๆบาย
ครับ บาย
เฮ้ยเอ๋เมื่อไหรจะมาเนี่ย
กูก็ไม่รู้
มึงก็โทรหามันดี
กูไม่มีตังค์โทร
มึงก็โทรดิ
มึงมีเหี้ยอะไรกันบ้างเนี่ย
มึงก็โทรดิ
ไม่
กูไม่มีตังค์แม่ไม่ใช้ด้วยโทรศัพท์
โอ้โห
โอ้ ย
ตังค์ไม่มีซื้ออะตังค์ไม่
เดี๋ยวก็มาแล้วมั้ง
กี่โมงแล้วเนี่ยมันเมื่อไหร่จะมา
5 โมงกว่าแล้ว
รอนานแล้วนะมึง
เดี๋ยวก็มาแล้วโน่นแหละโผล่มาแล้วน่ะ กว่าจะมา
เอานะนะนะมาแล้วนะ
ยิบห้าโคตรนานเลย
มาทำไมอ่ะ
กว่าจะมาเนาะ
ไปไหนมา
ช้าจังเลย
โคตรช้าเลย
ไปไหนกันมาเนี่ย ไม่ได้ไปไหนช้าจริงๆเลย
หาผัวมาที่จ้า
ไปไปจะไปไหนก็รีบไปรีบทำ
หัวอะไร
ไปแล้วเราจะเก็บตรงไหนกันดีเนี่ย ไม่รู้อ่ะ
เอา
เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปดู
เฮ้ยนั่นไงขยะ
ใช่ด้วย
เออไปเก็บกันเลยไป
เฮ้ยตรงนี้ก็มี
ก็เก็บสิ ซื้อทำไมอ่ะ
โดดลงน้ำเลยได้ไหม
ร้อนอ่ะ
อุ้ยโลน่ะอุ้ยดูสิ
อุ้ยหน้าฉันเลยยัง
อุ้ยหน้าเยิ้มหมดเลย
ดูสิสวยหรือยัง
อุ้ย ทาแป้งทาครีมก่อนเปล่าก่อนออกแบบ
ป่ะ ร้อนมากเลยอ่ะ
เถอะ
เฮ้ยมึงพวกมันมาแล้วด้วยอ่ะ
ร้อนนะเนี่ย ไหนอะ
มาตามที่เรานัดด้วยแหละ
โอ้ยเราหาอะไรสนุกทำกันไหม
ไม่ร้อน
เอาไป
โอเค ปะหาอะไรสนุกทำกัน ไปแล้ว
ร้อนมากเลย
อุ้ยร้อน
เฮ้ยร้อนเลยพวกมันเก็บขยะกันนะ
จริงๆจะงอ
อ๋อฉันคิดออกแล้ว แก มาช่วยเก็บมา
เออพวกฉันแค่เก็บเปล่า พวกฉันไม่ได้มาแกล้งนะ
เสร็จแล้วอ่ะ เสร็จแล้วอ่ะ ขอให้กินกัน
นู่นไงเหลือเยอะเลยนู่น
ก็ไปเก็บดิ
ช่วยเก็บวะ
งั้นพวกแกช่วยเก็บไอ้เนี่ยไปซื้อถังขยะให้หน่อยดิ
เออใช่
ได้ได้ได้
เอ๋โบ๊ทมาช่วยกันเร็ว
ไปยุ่งไปเก็บทางนู้นกัน
เอ้า
โอ๊ย ไม่เห็นตีนคนหรอก
โอ้ยร้อน เฮ้ยแกพวกแกร้อนกันไหมเนี่ย
ร้อนกันไหมอ่ะ
ร้อนมากเลยอ่ะไป
ร้อนสิ
ปะขยะอยู่ไหนอะ
ไปยุ่ง ทางนี้
รู้แล้ว
มันขยะอยู่ตรงไหนอะ
ขยะอยู่ไหนอะแก
ขยะอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ร้อนอ่ะ
ร้อนมากเลย
โอ๊ย
ขยะอยู่ไหน
ไม่รู้มันจะร้อนทำพ่อทำแม่มัน
โอ้ยนี่ไงขยะ
นี่เหรอ
น่าจะใช่อ่ะ
คงก็ใช่หรอก
เดี๋ยวกลับขึ้นมาสิ
มันขึ้นไม่ได้
อ่ะเพื่อน ร้อนอ่ะ
อุ้ยร้อนเข้าร่มก่อนเถอะ
ไป
ไป ไม่ร้อนร้อนมาก
สองคนจำได้ไหมที่ก็บอกกันวันนั้นว่าจะบอกว่าอะไร
เก็บให้หน่อยดิ
อะไรอ่ะ
อะไรหรอ
ก็เอาคืนไง
เออ เอามันนี่เลย เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
มีอะไรกันเนี่ย ฮะ
ตาลุก
เปล่า เปล่ ทำไมหาเรื่องฉันเอง
นี่ว่าทำอะไรเพื่อนฉัน
ทำไมหาเรื่องก่อนอ่ะ
หาเรื่องเมื่อกี้ฉันเห็นแกลุมเพื่อนฉันอยู่นะ
ใช่เหรอถามมาสิ
ฉันอุตส่าห์ไว้ใจเธอมาช่วยเก็บ
อ้าว
นิสัยไม่ดีเลย
ก็บอกในไว้วันนั้นไงว่าจะมาเอาคืนอ่ะ
เสแสร้งตอแหล
ทำไมอ่ะ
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 ฉันอุตส่าห์ไว้ใจพวกแกมาช่วย
ตบได้นะ ตบได้นะ
ก็ช่วยไง
จับปะล่ะ
หมู่บ้านเราจะสะอาดได้ยังไงถ้าพวกแกไม่มาช่วยเราอ่ะ มีนิสัยอย่างเงี้ย
ก็ปล่อยให้หมู่บ้านเขาทำเองสิ
เออ
ก็ลาออกไปเลยไปออกไปเลยไป
เทศบาลก็เยอะแยะเนี่ย
เราใช่คนเก็บขยะไหมอะแกใช่ไหมอะต้องมาเก็บขยะแบบเนี้ย
ใช่ พวกเรากลับเถอะ
ไปไม่สนใจ
เออ เอาอีกไหมล่ะ
มาแล้ว
เอาไหมล่ะ
เนี่ยเราก็คิดว่าพวกมันอ่ะจะมาช่วยพวกเราจริงๆดูสิเนี่ยเล่นพวกแกสเละเลยเออใช่แล้วจะเอาไงต่อเนี่ย
ช่างมันเถอะเราไม่อยากยุ่งแล้วล่ะ
เออเราก็เหนื่อยเหมือนกันไปปล่อยมันเถอะแล้วยุ่งอ่ะไปไหนต่อ
เดี๋ยวก็จะกลับบ้านไปช่วยพ่อ ทำงานมีธุระ
งั้นเราก็ไปที่อื่นกันต่อเถอะ
เอดูแลตัวเองด้วยนะ
ไป ไป
ทุกคนเรากลับบ้านก่อนนะ
กลับบ้านดีๆล่ะ
ครับเอดูแลตัวเองด้วยนะ
บ๊ายบายบาย
เฮ้ยแกน้ำใสเนาะ
ใช่
สวยด้วย
น้ำเย็นด้วยเนาะเออ
มาเล่นมาก
เฮ้ยไปเดี๋ยวน้ำ
ไป น้ำ
เอาเลยนะ
โอ้ยสบายมากเลย
น้ำแม่งร้อน
ใช่ไงไม่จบ
จะเอาปะล่ะ เอาเลย
เอาไปเลย
เอ๋เราขอโทษจริงๆนะที่ทำแบบนั้นกับเธอ
ไม่เป็นไรเรายังให้
ขอบคุณนะเราเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม
ได้ฉันต้องขอโทษพวกเธอเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไร
ฉันขอโทษด้วยนะ
เราจะมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแล้วกัน
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับหนังสั้นรักนี้ที่ริมคลอง หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ข้อคิดต่างๆ มากมายในหนังเรื่องนี้นะคะ ทั้งธรรมชาติที่สวยงามที่พวกเราต้องรักษาไว้ ความสามัคคี ความรักเพื่อน ความไม่อิจฉากันนะคะ หนังเรื่องนี้อาจจะรุนแรงนะคะ ขอร้องอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ วันนี้พวกเรา ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วมีโอกาสไปพบกันใหม่ค่ะ บาย